โรคมันสารพัดโรคดีนะที่อาจารย์วิจัยเจอนะโอ้โห ถ้าวิจัยไม่เจอไม่ได้เรียนไม่ได้ทำ วิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์ปริญญาโทปริญญาเอกไว้นี่ลำบากเลยแหละ ดีที่ค้นพบวิชานี้ไว้สอนคนไว้แล้วก็ทำวิชาการจนถึงระดับปริญญาเอกไว้ คนก็จะได้พึ่งตัวเองได้ในตอนนี้แหละ เพราะอาจารย์รู้ว่าต้องสอนให้คนเป็นหมอดูแลตัวเองให้ได้ ถ้าไม่ได้เนี่ยอันตรายแน่ๆเลย จนเขียนหนังสือถ้าสุขภาพพึ่งตนเกิดไม่ได้หมอและคนไข้จะพากันป่วยตาย เลยต้องโอ้โหเต็มที่เลยนะพ้นคิด นะวิจัยเรื่องนี้ขึ้นมา ใช้ภูมิเก่าภูมิใหม่ นะเรียนจากพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนะพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆมีภูมิของตัวเองมีเท่าที่มี ก็มาบูรณาการวิชานี้ไว้ โอ้โหไม่งั้นจะ ขวัญกระเจิงกันเลยนะเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนกันเลย แม้เราเองเนี่ยคิดดูสิถ้าเราดูแลสุขภาพตัวเองไม่ได้เนี่ยเราจะรู้สึกยังไงเอาตอนนี้เอา ติดโควิดมาก็โอ้โหตายแล้วฉันติดฉันแย่แน่ใช่ไหมแล้วโรคที่เป็นอยู่ล่ะ ตายแล้วฉันแย่แน่ๆเลยจะออกไปรักษา จะไปเอายาก็จะไปติดโควิด นะหรือออกไปได้แม้ไม่ติดเอ้าเขาก็ เต็มแล้วอ่ะเตียงนอนก็ไม่ได้อะไรมันเตียงอะไรมันก็เต็มกันไปหมดเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีเวลาจะดูแลกันแล้ว ออกไปก็ไม่ใช่ว่าจะไปตรวจได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ใช่จะได้ยามาได้ง่ายๆ หรือเจ็บป่วยมาไม่ใช่จะไปนอนโรงพยาบาลได้ง่ายๆ ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะ แล้วป่วยมันก็ทรมาน จะอยู่ยังไง นึกไม่ออก นี่อาจารย์ว่าสภาพจิตของคนที่ไม่ได้เรียนรู้แพทย์พุทธศาสตร์ในตอนนี้เนี่ยจะ กลัวกังวลหวั่นไหวมากเลยนะตอนนี้ ความหวั่นไหวนี่จะเยอะมากเลย แล้วความหวั่นไหวที่เยอะมากนี่ มันจะทำให้เป็นโรคสารพัดโรคเลยนะ เป็นโรคสารพัดโรคเลยนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าความหวั่นไหวเป็นโรค แล้วถ้าเขาไม่ได้เรียนรู้วิชา แก้ความหวั่นไหววิชาพึ่งตนวิชากำจัดความหวั่นไหว ให้แกล้วกล้าอาถรรพ์ในการเผชิญกับปัญหาต่างๆอย่าง นะไม่ยึดมั่นถือมั่นเขาไม่ได้เรียนนี่เขาจะทุกข์มากเลย ถ้าเขาไม่ได้เรียนนี่เขาทุกข์มากเดี๋ยว พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์ใจมันแรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินนะ ทุกข์กายกับเรื่องร้ายมันเท่ากับฝุ่นปลายเล็บ ในนคสิกขาสูตรเพราะฉะนั้นความทุกข์ที่แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินจะถาโถมคนทั้งโลกตอนนี้นะ ตอนนี้นี่ความทุกข์ทั้งแผ่นดินถาโถมคนทั้งโลกนะคือทุกข์ใจ กลัวกังวลหวั่นไหวในแง่เชิงต่างๆไม่ว่ากลัว โรคโควิดไม่ว่ากลัวโรคต่างๆไม่ว่ากลัวปัญหาต่างๆ ตอนนี้เนี่ยมันกำลังรุมเร้าหนักเลย จิตวิทยาทั่วไปเอาไม่อยู่นะ นอกจาก จิตระดับพุทธศาสตร์เท่านั้นนะจึงจะเอาอยู่ ถ้าไม่ได้เรียนรู้ธรรมะแท้เนี่ยอาจารย์ว่าอยู่ยาก อยู่ยาก ยากมากๆเลยยุคนี้อยู่ยากมากๆเลย หน้าดำคล้ำเครียดเลยกลัวกังวลหวั่นไหวเลยแหละขนาดว่าบุคลากรสุขภาพว่าเก่งๆในตอนนี้เป็นไงในออกข่าวมาแล้วท่านก็พูดเองเลยอธิบดีกรมการแพทย์บอกว่าอ่อนล้าหมดแล้ว อ่อนล้ากันหมดแล้วแล้วก็อย่างนั้นจริงๆนะ อาจารย์เคยดูแลสุขภาพผู้ป่วยหนักๆหนักๆที่โถมเข้ามาเนี่ย โอ้โห แค่ดูแลคนเดียวเราจะตายแล้วนะ น่านี่คือเห็นไหมล่ะโรงพยาบาลจังหวัดเขาถึงเจ็ดต่อหนึ่งบุคลากรสุขภาพเจ็ดคนต่อผู้ป่วยหนักผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลหนึ่งคน เฉลี่ยนะ เพราะมันดูแลคนเดียวมันไม่ไหว นะมันจะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะขนาดนั้นยังหนักนะเจ็ดต่อหนึ่งนี่ไม่ใช่เบาๆนะเครียดกันแบบไม่มีวันลากันเลยนั่นน่ะ ลากันแทบไม่ได้เลยนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นขนาดว่าเก่งๆกันอย่างนี้เนี่ยจุกกันเลยอ่ะจุกกันเลยอ่ะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของการพึ่งตนยังเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่หรือนี่ไม่นับไม่นับแต่เรื่องสุขภาพเอาเอานับเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ยอาจารย์ว่าตอนนี้ก็เครียดกันหนักแล้วทั่วโลก ไม่นับปัญหาอื่นๆเศรษฐกิจล่ะใช่ไหมหนี้สินต่างๆเศรษฐกิจล่ะ ตอนนี้ทั้งโลก ปัญหาอื่นๆอีกเยอะแยะทีนี้ โอ้โหปัญหาจะไม่ได้เสพกิเลสตามมุ่งหมายนี่ก็หนักเหมือนกันนะ อยากเสพนู่นเสพนี้แล้วไม่ได้เสพนี่ก็หนักเหมือนกันนะตอนนี้ใช่ไหม แล้วคนในโลกก็ลดกิเลสเป็นป่ะส่วนใหญ่ฮะ ฮะ ไม่เป็นหรอก แล้วมันจะเครียดขนาดไหนนะมันอยากเสพไม่ได้เสพอ่ะ อบายมุขกามโลกธรรมอัตตาที่ตัวเองไม่ได้เสพอ่ะ มันจะทุกข์ขนาดไหน โอ้โหตอนนี้ทุกดินทั้งแผ่นดินต้องไม่รู้กี่เรื่อง ไม่ว่าเรื่องโรคเรื่องอาหาร เรื่อง เศรษฐกิจ เรื่องการอยากเสพสิ่งที่ตัวเองอยากเสพแต่มันไม่ได้เสพ มันเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ เขาถึงบอกมันเกิดการประท้วงกันทั่วโลกครับนี่แหละสถานการณ์อย่างเงี้ย ก็ไปโทษคนอื่นทีนี้ไปประท้วงรัฐบาลไปโทษคนอื่น ก็ไปโทษคนอื่นว่าบริหารไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้ไม่โทษกิเลสตัวเอง ไม่โทษความโง่ของตัวเอง ไม่โทษตัวเองว่าตัวเองพึ่งตัวเองไม่ได้ ถ้าตัวเองพึ่งตัวเองได้จะต้องไปประท้วงใครทำไม จะต้องไปโทษคนอื่นทำไม เปิดเผยความจริงของการพึ่งตนไปช่วยคนอื่นเนี่ยไปโทษคนอื่นทำไม แต่เขาก็เครียดมันทุกข์มากอะแล้วกิเลสนะมัน <laughs> กิเลสมันอยากโทษตัวเองอะถามจริงๆเถอะ ไม่หรอกมันก็โทษคนอื่นเท่านั้นแหละกิเลสมันก็โทษคนอื่นโทษคนนั้นโทษคนนี้ไปเรื่อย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  มันจะโทษตัวเองที่ไหนอะ แล้วมันจะมาแก้ตัวเองที่ไหนล่ะมาแก้ไขตัวเองที่ไหนมันก็ เอาแต่คนอื่น มันก็เลยเกิดการประท้วงกันทั่วโลกนึกว่าผู้บริหารบริหารไม่ดีอย่างงู้นงี้ถ้าที่จริงมันก็กิเลสทุกคนวิบากทุกคนนั่นแหละ ที่มันเกี่ยวข้องกัน เพราะปัญหามันจะโกลาหลมากเลยตอนนี้ โกลาหลมากเลย อาจารย์ดูแล้วโอ้โหนะวิเคราะห์ให้ฟังวันนี้ใครมองภาพชัดนี่ จะรู้เลยว่าใครปฏิบัติธรรมมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะปฏิบัติธรรมที่ถูกตรงนะ นี่เรียนกับพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าที่ถูกตรงนี่แหละจากบุญนิยมนี่จากอโศกจากพวทนี่แหละ จากพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะให้ถูกตรงในรัชกาลที่สิบท่านสืบสานอยู่นี่ นั่นเรียนรู้ให้ถูกตรงนี่นะใครเรียนรู้ได้ถูกตรงแล้วทำมาก่อนเป็นไงเจอวิกฤตอย่างนี้เข้าเป็นไงรอดไหมรอดเลยนะ ไม่หวั่นไหวเลยอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขเลยนะและคนเหล่านี้แหละท่านเหล่านี้จะเป็นแก่นเป็นแกนให้กับ คนในโลก จะเป็นองค์ความรู้ให้ เป็นความมั่นใจเป็นองค์ความรู้ให้ก็ช่วยกัน ผู้ที่ ประสบความสำเร็จปฏิบัติได้ถูกตรงตามพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวง พระวทพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนี่นะ ผู้ใดปฏิบัติได้ถูกตรงแล้วก็เอาตัวเองอยู่รอดได้ จะเป็นกำลังใจกำลังปัญญา ให้กับผู้คนในโลก กำลังบารมีร่วมให้กับผู้คนในโลก รวมพลังกันสานพลังกัน นะเปิดเผยความจริงออกไปช่วยว่าทำแบบนี้อยู่รอดทำแบบนี้อยู่รอดทำแบบนี้อยู่รอดเราทำมาแล้วเราทำมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้น คนเหล่านั้นท่านเหล่านั้นก็จะผู้ที่มีบุญกุศลร่วมกันจะเห็น เห็นเสร็จก็จะภาคเพียรปฏิบัติ ก็จะภาคเพียรปฏิบัติแล้วก็จะอยู่รอดกันไป อยู่รอดปลอดภัยกันไป อย่างนี้เป็นต้น ส่วนผู้ที่ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ภาคเพียรปฏิบัติก็ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด ก็จะทุกข์ทรมานไป นะ ก็นี่แหละสัจจะเป็นเช่นนี้ แม้เราจะช่วยได้ไม่มากก็ช่วยได้เท่าที่บารมีเรามีเราไม่ได้ช่วยได้ทุกคนในโลกแต่ก็ช่วยได้เท่าที่บารมีเรามีมีความรู้อะไรจะแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันไปมีวัตถุข้าวของอะไรที่แบ่งปันกันได้ น่าจะให้ได้กินได้ใช้ได้อาศัย ก็แบ่งปันกันไป แจกฟรีบ้างจำหน่ายราคาถูกบ้างก็เกื้อกูลกันไป ทางรอดทางเดียวมีอยู่อย่างนี้อาจารย์ก็ไม่เห็นทางอื่นที่จะรอด เอเสวมัคโคนทันโย ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นทางอื่นไม่มีที่จะพาพ้นทุกข์ นี่แหละ สัมมาอริยมรรคมีองค์แปด ปฏิบัติ ให้ถูกต้องด้วยอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน ตนเองนี่แหละตนเป็นที่พึ่งของตนนี่แหละปฏิบัติมรรคมีองค์แปดเองเข้าใจการพึ่งตนการชำระกิเลสการทำสมดุลร้อนเย็นการพึ่งตนในแง่เชิงต่างๆการเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน นั่นแหละมันคือทางรอดเข้าใจให้ถูกคิดพูดทำให้ถูกประกอบอาชีพกิจกรรมการงานให้ถูกภาคเพียรให้ถูกมีสติให้ถูกทำอย่างตั้งมั่นให้ถูกนี่แหละมรรคมีองค์แปด ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ อื่นจากนี้ไม่มี อื่นจากนี้ไม่มี พระพุทธเจ้าตรัสเลย เอเสวมัคโคนทันโย ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นทางอื่นไม่มีที่จะพาพ้นทุกข์ นี่คือสิ่งที่ท่านยืนยัน แล้วเราก็พิสูจน์มาแล้ว อาจารย์พิสูจน์มาเกือบสามสิบปีแล้ว นะ ก็เป็นเช่นนั้นอโศกพิสูจน์มาพ่อครูพาพิสูจน์มาห้าสิบปีแล้ว นะ ทางรอดทางเดียวเป็นเช่นนี้ นะ เอาก็เรียนรู้กันให้ชัดแล้วก็ทำให้มันถูกต้อง นะทำให้มันถูกต้องเรียนรู้ให้ชัด เราก็จะรอดได้นะ อาจารย์นี่ก็วันนี้ก็ขยายเหลี่ยมนั้นมุมนี้หลักการใหญ่ๆไปว่ามันจะรอดได้ยังไงคนเรา มันจะรอดได้ยังไง นะ ก็เรียนรู้กัน นะ แล้วจะรอดด้วยศีลศีลนี่ลึกซึ้งนะ ศีลนี่ลึกซึ้งนะศีลคือการปฏิบัติด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น ที่ลึกซึ้ง ถึงการพึ่งตนแล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นศีลนี่ต้องพึ่งตนในการชำระกิเลสในการสร้างสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตในการทำสมดุลร้อนเย็นแล้วก็การเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นมันจึงจะไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นจึงจะไม่ต้องไปขโมยเอาอะไรจากใครจึงจะไม่ต้องไปเสพสิ่งที่เป็นภัยจึงจะพูดความจริงที่เป็นประโยชน์ไม่ต้องพูด โกหกไม่ต้องพูดสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยจึงจะไม่เมาในความโลภโกรธหลงต่างๆหยาบกลางละเอียด จึงจะไม่เมาในความขี้เหนียวจึงจะมีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น รู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์เนี่ยศีลห้านั่นนี่ที่พูดเนี่ย ที่พูดนี่คือศีลห้านะ ลึกซึ้ง ถ้าผู้ใดปฏิบัติศีลห้าได้ถูกตรงเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเลยจะมีอานิสงส์ ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบข้อที่แปดสิบ นะ อาจารย์จะพาไปดูนะนี่ทางรอดเนี่ยต้องปฏิบัติศีลให้ถูกตรงนี่แหละแล้วจะได้อานิสงส์ อานิสงส์อยู่ในเล่ม